เอาปืนไม่พลาดมาแล้วแหละโอ้ย เดินมาเลยครับ เอาไป เพื่อนไปไหนวะเนี่ย เดินหัวเลยวะ ไม่ยิงไม่ค่อยแม่นด้วยโอ้ย ยิงยิงยิงเอ้ยเดินขวางทางทำติ่งเหรอ ของควาย ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ โอ้ยยาย ยายครับโอ้ยปู ปูอ๋อเสือกยิงปูอีก กระโดดไป แรงน้อยอย่าถีบนะเตือนไว้ก่อน โอ้โห ดีละรู้ละว่าเคยถีบแล้วมึงไม่ติด ถีบไปเลยตุ้มเป็นไงเลยควาย ยิงแหลกเลย แม่ง คนล็อกเลยว่ะยิงแหลก ไม่เซโลรับได้แค่3 คนเองนะครับเนี่ย โอ้โห อยู่ในแก๊งเนี่ยเราได้แค่3 คน ครั้งที่แล้วที่ผมอันนี้ลืม save อะ เออ24แล้วลืม save แต่มีสูตรทำให้เลือดตันได้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านใต้ของลิงก์เนี่ยสูตร ให้ น้อง คลิปหน้าจะสอนการใช้สูตรนะครับ เอาให้ทำไมกูเอ้ยเอ้ย ควาย มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ช่างเลย มาต่อโอ้โห ไหนทำติ่งเลยวะ แป๊บแป๊บ ลีต้องลี ไป ต่อไปเดี๋ยวว่าทำเฮ้ย เขาขอลายเซ็นกูไม่ให้ เอาไปต่อเถอะเฮ้ย เหนื่อยแล้วเว้ย ขี้เกียจพาก หลักเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย เฮ้ยแม่งโอ้โหยอด ว่า เป็นไรวะใครยิงบอมใส่วะ ตอนนี้แม่งก็ไม่ถอดหน้ากากสักทีเลย โอ้ไอ้บ้า ยิงเลยยิงยิงดิ ยิงเลยเหรอ ยิงเออกระโดดไป เขา เจอมันหน่อยมึง เท่ๆครับโอ้มนะครับตดใส่หน้าได้นะครับ พายลมพายลม <laughs> พายลม เอา หาเรื่องหาเรื่อง เจอเออเออ ไหน ไอ้กระทืบแม่ง เอาละเดินต่อ ไป ทำไมมันนานจังเลยวะ นี่คือการใช้สูตรนะครับ นี่ gameplay นี่คืออมตะไอ้กระสุนเลยกระสุนที่จำกัดนะครับ ใช้ได้เลยนะครับมันก็ไม่จำกัดอยู่แล้วด้วยว่ะ ไอ้โง่ยิงเลยเฮ้ยเฮ้ย ยิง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 สู้กันแบบนี้สิ ยิงเฮ้ยเฮ้ย สู้กันนะครับ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวต่อไปจะสอนการใช้สูตร ภารกิจก็เราก็ทำอยู่ในภารกิจแรกของเราเลยนะ มันไม่อัพให้สักทีดูดิ ไม่หนึ่งอยู่ โอ้ย โคตรเบื่อคลิปแม่งกี่นาทีเก็บดู เดี๋ยวนี้เล่น ก็จะได้เพย์เดย์นะครับ เป็น game ปล้นธนาคารหรือ แล้วก็บาร์ครับแล้วก็ฮอลแค่นี้นะครับ เออกันเลย ต้องทำเสียงด้วย ยิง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 เอ้ยหลังหลัง เอ้ยเอ้ย ขอบใจพี่ช่วยกูยิงเลยดิ โอ้เฮ้ย คอมินมาทำติ่งอะไรวะ เหลือดอกเดียวเลยจะใช้ เอายิง ยิงดิยิง ยิงเสร็จโอ้มึงเป็นไงเลยว้าย ถล่มเลยเอา เชื่อผมเถอะมันไม่เป็นไรหรอกผมเล่นละ อีกวายครับ เลยแม่ง เอาเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วขึ้นมา แป๊บ กินน้ำก่อน เฮียแม่งน้ำไม่มี น้ำไม่เย็นเลยครับ เป็นหวัดเสือกินน้ำเย็น โคตรเจ๋ง พ่อกูก็ยังไม่มาอีกโอ้ย ยิงดิ ยิง เฮ้ยเฮ้ย ยิงก็มินยิงก็มินโอ้ยกูนี่โง่จริงเลยขนาดกูเล่นนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยตกตกตกไม่ถ้าเป็นกูก็ตกไปนานแล้วแหละ ไม่กล้าขึ้นด้วยซ้ำไปกู ไม่กล้าขึ้นเลยแหละ อ่านะครับ ละยิงเลยโอ้ยโคตรเลยเย้ เย้ เยี่ยม เรายิงขาแล้วมันจะ ตูมระเบิดก่อนนะครับ เรายิงขามันไม่ตรงไหนไม่ ตรงไหนไม่ตายแต่แม่งโดนยิงขาแล้วแม่งเสียตายอ่ะคิดดูสิครับ ครับไปครับ ยิงต่อยิงต่อโอ้ยคลิปอีกยาวนานครับ ยิงยิงยิงว้ายิงยิง แม่รู้มันต้องรีคลิปแน่นอน เชื่อกูดิ เดี๋ยวไปเลยครับดู มันจะก็ปิดคลิปเดิมนะครับ ดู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  ดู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  เอาไม่เสียไม่เป็น เออว่ะลืมก็ถือครับ ผมก็ใช้แฟลชนะครับ ดีไม่มีควาย ตุ้ม โอ้โอ้โอ้ ทำไมกูจำไม่ได้ละ คิดดูสิครับ game นี้แม่งโคตรเวอร์ใส่ถุงมือแล้วแม่งเสียงไม่ตกอ่ะคิดดู นะครับ เราครับ ยิงเลยยิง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  เสียงค่อยว่ะ โอ้ย ยิง ติดเยอะ เอ้ย เอ้ย is film โอเค ไม่คุณร้องเพลงเลยเหรอ โถไอ้เหี้ย ขึ้นมาแล้วอีกระยะทางไม่ถึง 1,000 เมตรนะครับตอนนี้โอ้ ระยะทางเพียงแค่ไม่กี่กิโลเองนะครับไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไป มึงได้สิบโอ้ยกูวิ่ง2 กิโลถึงแล้ว โอ้สรุปมันระเบิดเลยนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โหนี่ครับ อ้าวครับจบภารกิจ